เห็นไหมครับ ไม่มีความคมเลย ดูสิครับ กดแรงๆนะครับ ยังไม่เข้า เดี๋ยวมาลองตัดกระดาษกันดูครับ ลองเลยนะครับ กดแรงๆ เห็นไหมครับ กระดาษยู่เลยครับ ยังไม่เข้าเลย ดูอีกรอบว่าจะเข้าจริงหรือเปล่านะครับ เป็นไงบ้างครับ กระดาษขาดหมดเลย มีดทำครัวไม่คม อย่างมีดเล่มเล็กๆแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีความคมเลย ดูสิครับ กดแรงๆนะครับ ยังไม่เข้า เดี๋ยวมาลองตัดกระดาษกันดูครับ ลองเลยนะครับ กดแรงๆ เห็นไหมครับ กระดาษยู่เลยครับ ยังไม่เข้าเลย แค่เป็นรอยเฉยๆ เห็นไหมครับ แสดงว่ามีดเล่มนี้นะครับ ไม่คมจริง สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย P.channel นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย P.channel นะครับ จะมาแนะนำนะครับ วิธีการลับมีดทำครัวเล่มเล็กๆแบบนี้นะครับ ดูสิครับ ไม่คม ตัดกระดาษยังไม่เข้า แต่ผมมีวิธีการลับง่ายๆ มาดูกัน ที่บ้านของคุณมีขวดแก้วแบบนี้ไหม หรือขวดที่เป็นแก้วทุกชนิด เราจะนำมาลับมีดทำครัว เล่มใดก็ได้นะครับ จะเป็นสแตนเลสหรือจะเป็นเหล็กก็ได้ คมแน่นอน เดี๋ยวมาดูกัน ทุกท่านนะครับ มาดูตรงนี้ครับ ที่คอของขวดแก้ว ลองนำมีดนะครับ ไปถู ทุกท่านจะได้ยินเสียงเห็นไหมครับ เป็นไงครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เหล็กถูกับแก้ว หรือสแตนเลสถูกับแก้ว ดูสิครับ แล้วอีกด้านหนึ่งล่ะ ลับอย่างไร ก็เหมือนกันครับ ถูไปเลยครับ นี่ครับ ถ้าเกิดนะครับ สถานการณ์ฉุกเฉิน หรือเราไม่มีที่ลับมีดนะครับ ลองใช้คอของขวดแก้วทุกชนิดนะครับ มาลับมีดเพียงเราถูไปแบบนี้นะครับ ถูไปข้างละประมาณสิบทีนะครับ แล้วลองจับดู นี่ครับ มีดของเราคมแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดกระดาษให้ดูนะครับ ว่าคมจริงหรือเปล่า และถ้าคลิปนี้ท่านใดมีข้อสงสัย หรือไม่เข้าใจอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย P.channel ได้เลยครับ ดูสิครับ มีดตัดกระดาษเข้าแล้วและคมจริง ดูสิครับ ดูอีกรอบว่าจะเข้าจริงหรือเปล่านะครับ เป็นไงบ้างครับ กระดาษขาดหมดเลย แสดงว่าวิธีนี้นะครับ ได้ผล และทำให้มีดทำครัวทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือสแตนเลสนะครับ คมได้ง่ายๆ ด้วยขวดแก้ว ถ้าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเลยครับ แค่ขวดแก้วก็ทำให้มีดคมได้ ดูสิครับ